เมื่อชีวิตไม่มีทางไป เมื่อเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว และเมื่อวันนั้นมาถึง การจบทุกอย่าง อาจเป็นคำตอบสุดท้าย สำหรับใครบางคน
เราได้เห็นข่าวสารการฆ่าตัวตายมากขึ้น อย่างเช่นในสังคมเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยข่าวทางเพจต่างๆ ทางวิทยุที่จะมีการฆ่าตัวตายมากที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะพานศรีสุราษฎร์ เราเห็นข่าวแล้วเรารู้สึกหดหู่ใจมาก ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไง ที่จะให้เหตุการณ์นี้ลดลงไปจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นประธานอสมและประธานชุมชนอยู่ด้วย แล้วทุกภาคีเครือข่ายก็มีความตั้งใจที่จะให้ปัญหานี้น้อยลงและหมดไปจากสุราษฎร์ธานี โดยเราจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จากชุมชนเล็กๆ ชุมชนแห่งนี้ค่ะ ชุมชนเสม็ดเรียงค่ะ ในส่วนของในด้านสุขภาพจิตสำหรับตัวดิฉันเอง ดิฉันจะเป็นคนที่อารมณ์ดี คิดบวก คิดดี ทำดี กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน นอกจากที่เราดูแลสุขภาพด้านจิตใจเราแล้ว ในส่วนหนึ่งดิฉันก็ดูแลในเรื่องสุขภาพด้านร่างกายของดิฉันด้วย เพราะสุขภาพจิตเป็นนาย สุขภาพกายเป็นบ่าว สำหรับการพัฒนาตนเอง ดิฉันพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมอสมเชี่ยวชาญทางงานสาขาสุขภาพจิตในปี หกสิบเอ็ด แล้วก็หมอครอบครัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดนี้ดิฉันก็ได้ผ่านการอบรมอสมเชี่ยวชาญทางด้านการสื่อสารสุขภาพจิตและนอกจากนี้ดิฉันก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมในทางด้านออนไลน์ หน่วยงานต่างๆที่ให้มีการประชุมเพื่อเสริมทักษะให้กับตัวเอง เพื่อที่จะนำทักษะนี้ลงไปใช้กับชุมชน ในส่วนของชุมชนเสม็ดเรียง เป็นชุมชนเมืองที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี จะมีผู้อาศัยที่เข้าออกคือผู้เช่าแฝงเข้ามาอยู่มากมาย และก็ส่วนหนึ่งจะมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาอยู่ด้วยเราก็ได้ปรึกษากับหน่วยงานในในส่วนของเจ้าหน้าที่ เราได้ทำ คิว อาร์ Code แบบคัดกรองสองภาษาขึ้น เพื่อที่จะเข้าถึงแรงงานต่างด้าวง่ายขึ้น ส่วนใหญ่ปัญหาสุขภาพจิตในชุมชนของเสม็ดเรียงก็เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ คือรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย มีการกู้ยืมเงินของนอกระบบ ก็เลยทำให้ปัญหาเกิดขึ้น ในการทำงานของชุมชนเสม็ดเรียงเราเรามีอสมทั้งหมด สิบห้า ท่าน ในการลงเป็นทีมเราจะมีรถตุ๊กๆไรเดอร์พาลงพื้นที่ค่ะตุ๊กๆนี้เราจะเป็นไรเดอร์ส่งยามีทีมอสมสุขใจทีมอสม เอ็ม แคท แล้วก็ทีมอสมต้นกล้าส่วนทีมอสมต้นกล้าของเราก็ลูกหลานของชาวบ้านของคนในชุมชนนะคะเรามาให้เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ทีมอสมสุขใจของเราเราจะดูแลทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึงห้าปีเราจะมีตะกร้าหันษาของเราเราจะดูพัฒนาการของเด็กว่าใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กโอเคไหมพัฒนาการเสียงเราจะลงไปดูการพัฒนาของเด็กส่วนในวัยรุ่นเราจะใช้วิธีการลงไปคัดกรองถามในเรื่องด้านจิตใจในสองคิวและสองคิวพัฒในส่วนของวัยผู้ทำงานเนี่ยเราจะลงพื้นที่ในการจะดูแลในการที่ส่งเสริมอาชีพเราจะส่งเสริมอาชีพสานตะกร้ามีการสอนทำน้ำยาอเนกประสงค์ส่วนในผู้สูงอายุเราก็จะมีการเยี่ยมบ้านในการที่คัดกรองสุขภาพแล้วจะมีกะลาหันษาไปเล่นกับท่านค่ะของผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการเราก็จะลงไปเยี่ยมคัดกรองพร้อมกับเราจะนำที่ยืดนวดมือเพื่อที่จะให้คลายเส้นกับท่านให้มีความสุขชุมชนเสม็ดเรียงเราเราจะมีลานอเนกประสงค์ลานเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนเมืองที่เราเป็นลานที่ทุกช่วงวัยที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ในศาลาปันสุขของเราก็มานั่งทานอาหารร่วมกันพูดกันสนุกสนานกันส่วนหนึ่งก็เป็นลานปลูกผักเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนเมืองในส่วนหนึ่งก็มีสระที่จะให้เป็นแหล่งอาหารชุมชนในการที่ว่าเลี้ยงปลาอยู่ในนั้นด้วยค่ะ การที่เราลงพื้นที่เราคัดกรองพอหลังจากที่เราคัดกรองลงไปเราจะสังเกตด้วยการเอ๊ะเกิดขึ้นว่ามีอาการตอบสนองกับเราอย่างไงประเภทมีสมาธิสั้นหรือเปล่านอนไม่หลับเดินไปมาพูดจาคนเดียวอารมณ์ฉุนเฉียวที่หวาดระแวงนี้เราก็เอ๊ะเกิดขึ้นในส่วนหนึ่งเราจะมีกล่องจดหมายน้อยหยอดลงกล่องบอกใครไม่ได้บอกเราซึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งตั้งอยู่ที่บ้านดิฉันถ้าเกิดว่าชาวบ้านคนไหนที่เขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นเขียนจดหมายมาหยอดลงกล่องแล้วเราก็มีการติดต่อทางเบอร์โทรเราจะเขียนเบอร์โทรไว้ด้วยและส่วนหนึ่งเราจะมี คิว อาร์ Code Mental Check In แล้วก็มี คิว อาร์ Code โอ เอ Real Time ตรงต่อดิฉันเลย
ทางฝ่ายของพี่จินแล้วก็แกนนำในชุมชนเนี่ยก็จะช่วยดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลนะครับก็โดยอาศัยแกนนำภาคประชาชนโดยเฉพาะอสมที่เป็นตัวหลักในการช่วยดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็จะให้กำลังใจ ให้คำแนะนำนะการสร้างอาชีพสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้นะฮะแล้วก็สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นคนที่คอยเฝ้าระวังคนมีปัญหาสุขภาพจิตตอนนี้เราก็มีจิตแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางจิตวิทยาที่ดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลอบจซึ่งเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลสุราษฎร์ที่ไปตั้งอยู่ที่นั่นนะครับก็สามารถดูแลได้ครบวงจรต่อเนื่องจุดสำคัญของชุมชนก็คือความร่วมมือของภาคีเครือข่ายซึ่งจะต้องมีความแข็งแรงนะฮะ ทางชุมชนตลาดดอนนกก็คิดว่าทางเจ้าหน้าที่อสมที่ดูแลทางด้านนี้ก็มีความเข้มแข็งค่อนข้างมากนะฮะทำให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องทำให้เขาสามารถกลับมาเป็นคนที่มีคุณภาพและได้รับการยอมรับของคนในชุมชน
น้องปัน คุณแม่อยู่ไหมลูก ถ้าพูดถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น ดิฉันมองว่าการที่ผู้ป่วยจิตเวชได้กลับคืนสู่สังคมอีกครั้ง ได้รับการยอมรับจากชุมชนอีกครั้ง นั่นคือหนึ่งแห่งความสำเร็จและมากยิ่งไปกว่านั้น ครอบครัวของเขาก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง และก็ครอบครัวมีรายได้มากขึ้นค่ะ ชุมชนเองก็มีความสงบรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นทำให้ภาพรวมของชุมชนเป็นชุมชนที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น และมีความเข้มแข็งที่ยั่งยืนค่ะ